สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมนายเอ็กซ์เปอร์วิชัยนะครับ วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดนิวออร์ลีนด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับอ่าเห่อของครับเห่อของนี่นะครับเราก็ ซื้อเจ้าสิ่งนี้มานะครับโลโบนะครับผงหมักไก่ spicy big wing นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเขาไม่ได้โฆษณาแต่เห็นหลายๆคนแนะนำมาครับว่าตัวนี้ ช่วยให้เรามือใหม่ที่ไม่ทำกับข้าวเนี่ย ทำกับข้าวได้อร่อยขึ้นอ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่ามันจะกินได้ไม่ได้
ว่ามันจะกินได้ไม่ได้
รอบที่แล้วหมูกรอบฟินครับรอบนี้เราจะมาดูกันอีกทีนะครับเรามาเริ่มกันเลยไปกัน ครับเราก็ใช้ไก่นะครับอันนี้ผมซื้อไก่สดมานะครับ เป็นปีกนะครับเป็นส่วนปีกนะครับแล้วก็มี ซื้อผมซื้อมาครึ่งโลครับแล้วก็มีของคุณแฟนซื้อมาไว้ด้วยนะครับอ่านี้นะครับเดี๋ยวจะทำรวมกันไปเลยครับน่าจะประมาณโลนึงได้ โอเคก่อนอื่นก็ต้องมาล้างไก่ให้สะอาดก่อนนะครับ เราก็ต้องล้างไก่กันนะครับทำความสะอาดล้างไก่กันนะครับ เอาละครับเมื่อเราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็จะเตรียมมา หมักด้วยเจ้าโลโบนี่นะครับโดยที่ในถุงนี้บอกว่า หมักได้ไก่ถึงหนึ่งโลนะครับถุงนี้ประมาณสิบกว่าบาทนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำนะครับด้านหลังก็มีวิธีการนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทำตามนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาสิบนาทีนะครับแล้วก็กลับด้านนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองกันเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมขอหมักแป๊บนึงนะครับ ครับเราก็แกะเลยนะครับ นี่สมมุติว่าครบโลแล้วกันผมใส่หมดเลย มันจะเป็นผงนะครับผงหมักนี่ อาจจะเยอะไปนะครับพอดูแล้วน่าจะไม่ถึงโลนะครับไก่ผม ผมใส่หมดเลยเพราะเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็อ่านิดนึงครับ เราจะปรุงรสสักนิดนึงครับใส่เกลือไปหน่อยนึงครับ อันนี้ผมไปเจอสูตรมาผมก็เอามาปนๆกันนะครับเกลือไม่ต้องใส่มากนะครับเดี๋ยวเค็ม จริงๆในสูตรเขาบอกว่าใส่แค่หนึ่งส่วนสี่ ช้อนนะครับ ขอเค็มมันเนี่ย กินเค็มไม่ได้เลยอ่ะเอาแค่นี้พอครับ อ่า เพราะมันจะเค็มมากนะครับ ทีนี้ก็ขยำขยำ เดี๋ยวมันเข้านะครับเราไม่มีถุงมือเราก็ใช้ถุงของไก่นะครับ ขยำนะครับคลุกให้เข้ากัน ถ้ามันดูแห้งๆนะครับก็ เพื่อนๆก็สามารถใช้ น้ำผสมไว้นิดนึงได้นะครับในนี้มาไก่ล้างมาใหม่ๆมันจะมีน้ำนะครับ แล้วก็เอาให้เข้ากันเลยนะครับ นะครับเราก็ พยายามเอาให้ มันเข้ากันทุกชิ้นนะครับ อื้อหือกลิ่น กลิ่นมาแบบ มาเต็ม แล้วเราก็ หลังจากเราขยำขยำเข้าที่นะครับ แล้วก็เอาไปหมักทิ้งไว้สักอย่างน้อยก็สัก ยี่สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงครับ แต่ถ้ายิ่งหมักนานทิ้งไว้นานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ จะข้ามคืนเลยก็ได้นะครับ เพราะจะยิ่งทำให้ มันเข้าเนื้อนะครับ มากขึ้นนะครับ โอเค เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็หมักมาได้สักพักนึงนะครับ นี่นะครับ ผมเอาใส่ถุงแล้วหมักนะครับ เนี่ยนี่นะครับหลังจากนั้นแล้วผมใส่ถุงน้ำหมักไว้ในตู้เย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงได้ แต่เพื่อนๆควรจะหมักนานกว่านี้ครับ อันนี้ผมอยากรีบกินครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้เราก็ เช่นเคยครับกับหม้อทอดนะครับ กาเบอร์ กาบอนะครับ อ่า เราก็ ตะแกรงใส่ก่อนนะครับ นะครับ ผมขอขยับตัวหม้อนิดนึงนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ คีบ ไก่ทอดเลย นะครับ ก็จะ ไม่แน่ใจว่าจะวางได้กี่ชิ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆ อันนี้ผมแนะนำนะครับ ถ้าจะทอดอย่างนี้ควรจะมี เป็นกระดาษรองครับ จะดีกว่านี้ครับ อันนี้ผม ไม่หนักใจตอนล้างอีกแล้ว นะครับ อ่า วางไปแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะวางเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ควร ซ้อนนะครับ วางก็คือวางไปนะครับ นะครับ น่าจะได้ กี่ชิ้น ผมไม่ชัวร์ กลิ่นเครื่องเทศที่หมักนี่แบบรุนแรงรันจวนใจมากนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ไม่ควรซ้อนนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ สอง สี่ หก แปด เก้า เก้า อัน อ่ะ เดี๋ยวเรา อบเลยนะครับ จากสูตรที่ผมไปดูมาเขาจะแจ้งไว้ว่า เปิดขึ้นมาก่อนนะครับ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ นะครับ ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ สิบห้า นาทีนะครับ เนี่ย มัน เครื่องนี้มันจะออโต้ไว้อย่างนี้อยู่แล้วก็สตาร์ทเลยนะครับ แล้วก็รอครับ รอบแรกนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ อบครั้งแรกนะครับ โอ้โห ดูหน้าตาครับเพื่อนๆ สีสวยครับ อื้อหือกลิ่นใช้ได้ วันนี้เราก็ทำการกลับนะครับ กลับนะครับ กลับ กลับตัวไก่นะครับ ไก่นิวออร์ลีนเราต้องกลับด้านนะครับ เพื่อที่จะอบ อบอีกรอบนึงครับ ขอกลับก่อนนะครับ นะครับ เรากลับด้านนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่า มันร้อนนะ อ่ะ ลองกลับนิดนึงครับ รอบนี้ผมจะเน้นเอาด้านที่เป็นหนังนะครับ ขึ้นข้างบนนะครับ นะครับ แล้วก็อบเหมือนเดิมครับ โอ้โห สีกำลังสวยนะครับ อ่า ใช้ไฟเท่าเดิมนะครับ เพื่อนๆ ใช้ไฟเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเวลาจากเดิมนี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวผมขอ นี่นะครับ เวลาผมขอลด ลดเวลาลงนิดนึงครับ อ่า เป็นสิบนะครับ แล้วก็เริ่มได้เลยครับ อ่า จะมาดูข้างในนะครับ ว้าว ตอนนี้ผมใช้ไฟ นอกเหนือจาก ในคู่มือนะครับ ในคู่มือที่ หลังซองโลโบนะครับ อันนี้เขาให้ใช้ ไฟเท่านี้นะครับ แต่ว่าใช้ระยะเวลาน้อยกว่านี้ นะครับ ก็จะเป็นเหมือนไก่ย่างครับ ไก่ย่างนิวออร์ลีนนะครับ ถึงเราจะบอกเราเข้าหม้อทอดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำอันต่อไปนะครับ เพราะว่าเราหมักไว้เยอะอยู่ ว้าว ดู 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 นี่นะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรา ขอไปย่างให้หมดก่อนแล้วกันครับ แล้วก็รอมันเย็นด้วย ครับหลังจากที่เราทำเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับอ่านี่เย็นแล้วนะครับ นี่นะครับ เย็นแล้วครับ หลังจากทอดจนครบแล้วนะครับ เราจะมาลองชิมดูนะครับ อืมจัดจ้านครับไก่นิวออร์ลีน ใช้ได้ อืม ไม่เสียแรงที่ ซื้อหม้อทอดมานะครับ วันนี้นะครับ เพื่อนๆชอบก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืม subscribe ครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่จาก superwichai นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ คลิปหน้า จะมีเมนูอะไรไหมเพื่อนๆดูอีก ติดตามชมนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ